สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิพามางมบักหอยครับผม อีหอยจูบบ้านเฮาเนาะครับ
เอาอีกแล้ว
โทษครับ
น้ำมูหรอกว่า
ทีมงานครับ ทีมงานอยู่ข้างล่างครับ สองสามคนครับ บักหอยได้หลายปานใดครับ หน่วยใหญ่บ่ครับ บักหอยครับ
อ้าย มีตัวใหญ่
ได้หลายปานใดแล้วครับ
โอ้ย สิพอโลเลยนี่พุ้นน่ะ
มีแต่หอยจูบแม่นบ่ครับ
ตัวใหญ่พุ้นน่ะ
โอ้ หน่วยใหญ่ครับเนาะ โอ้ โอ้ หน่วยใหญ่ครับ บักหอย ใส่ได้เลยครับผม เดี๋ยวก็สิลงเล่นน้ำคือกันนะครับ อากาศร้อนๆ ครับ โอ้โห มีหอยแครงบ่ หอยแครง
แครงไปไหน
มีหอยแครงหอยไง
โอ้
จริง
เดี๋ยวนะครับ
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
ล้วนเลย
อุ้ย หอยแม่
เอาตีนงมได้ดิ บ่แม่นมือ
โอ้ย ยาก ตั้งกล้องก่อนครับ จะเข้าครับ หาหม่องตั้งกล้องก่อน โอ้ย บ่มีหม่องตั้งกล้องนะ
กัด หอยกัด
เอามึงตายตายตามมึงหานี่ไหม ไงครับ อ้วนนี่
อุ้ยครับ หน่วยใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย บักหอยครับ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ โอ้โห ครับ
5 ขีดพุ่นด้วยนี่พี่น้อง 5 ขีดพุ่นหอยจูบนี่
โอ้ บักหอยจูบ บักหอยจูบ อยู่บ้านเฮาครับผม ลงเล่นน้ำก่อน โทรศัพท์กันน้ำได้ครับรุ่นนี้
กันน้ำออก รับหอยครับ
โอ้โห แต่ลงคราวเดียวนะครับนี่ เพราะว่านาทีครับ ปื๊ด บักหอยหลายครับ ครับ บ่ขายครับ บ่ขาย เอาไว้ได้กินครับ กินสัก 3 เดือนครับ อัดปิดไว้ ถามเบิ่งเสี่ยตาลก่อนครับ ไปไสมาไสบ่ค่อยลงงานนำเขา เป็นไงลูกพี่ได้ลงน้ำมื้อนี้เป็นไงลูกความรู้สึก
บ่เคยลงจักเทื่อวะ
ปกติเห็นนั่งที่เทิงฝั่งอะนะ
กองหนุน
ปกติเป็นกองหนุนอยู่เทิงฝั่งว่าเถอะ โอ้ มื้อนี้ลงน้ำเว้ย
มีวัตถุขันได้เท่านั้น
มื้อนี้หอยใหญ่สนใจ
มื้อนี้เอาหอยมาแล้วจะมากันบ่ หอยจะมากันนั่น โอ้ย ได้มุดน้ำข้างนอกทางนั้นเนาะ ก็ได้เล่นเนาะ โอ้ คัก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  น้ำเย็นครับ แดดร้อนๆ ครับ โอ้ แดดร้อนแฮงครับ โอ้ เขื่อนใหญ่เลยครับผม ใหญ่ครับ ใหญ่
ยังว่าไล่ที่ละคัน
อุ้ยครับ หอยหลาย หอยหลายครับ หอยหลาย
ได้สดเขาเห็นว่ามึงเดี๋ยวจะไง
ไม่กินไว้พี่
ให้ปุ๊กปุ๊กเนาะนี่เนาะ เดือนนี้หางยังปวดครับ
หอย มีแต่หอยใหญ่ๆ ไอ้ตาลมากหลาย หอยใหญ่นี่ลงน้ำน้ำหมูเลย ย้อนหอยนี่นะ ปกติบ่แม่นหอยบ่ค่อยลงกันว่าหอยเนี่ยมักหลายเนาะ
มักหอยด้วยครับเด้อ
โอ้ เอาอัน เดี๋ยวสิมาโซนสุดท้ายได้หลายมาได้เดี๋ยวสิมา
เบิ่งเด้อครับ
ลงให้เบิ่งนะครับ
มีแต่ไล่เยอะบ่ทันได้ลงบ่ทันได้เปลี่ยน
เดี๋ยว ลงงุ้มน้ำหมู่กันครับ เดี๋ยวมีผู้ประท้วงขึ้นมาแล้วครับผม
เปียก
โอ้ครับ สะพานสองครับ สะพานสอง โอ้ย บรรยากาศครับ น้ำไหลลิดๆ ครับ คักแท้ว่า อุ้ย เล่นน้ำครับ ฮ้อนๆ แดดฮ้อนๆ ครับ
โอ้ย เมาหรอ
มีบ่ มีบ่ มีบ่
เมาหรอ
เออ น้ำหิน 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 หลาย น้ำหิน น้ำหิน
เปียงอยู่นี่นะ
ไอ้ตาลงไป หอยเล็กหอยใหญ่ เดี๋ยวไปพิสูจน์ดู โอ้ หลายตัวนั่น จากน้ำก้อนหินเต็มอยู่น่ะ
มันมักก็หอยใหญ่แหละ
มักที่หอยโขก
หอยโขก
จากหอยโขกไหม หอยโขก
อุ้ย
เออ
โอ้ หลุดมือ โอ้ หลุดมือ โอ้ มันแมงเลย ไปใส่น้ำบัด
ลงน้ำมัน น้ำ คือกินน้ำมันเครื่องนี่
โอ้ย มีหยังเหรอ มีหยังเหรอ ยิบเดียวก็ไว้ในใจก้อนหินมันนึง
แมงเลยนี่ ย่านเป็นนั่นสีเลยนี่ นี่ เห็นว่าบักจันมักจะหอย หอยเชอรี่
ตีเนี่ยเนี่ยมันหลุดเลี้ยวใส่อยู่ในหินเนี่ย
โอ้ครับ ได้หลายครับ แต่ว่าแบ่งกันไปได้แล้วครับ หาหกขวดครับ มีแต่ตัวใหญ่ครับผม
เจ้ามา 37 บาท ที่เจ้าว่าเจ้ามา
แบ่งกันครับ ได้ผู้ละเท่านี้ครับ ฝนตกก่อนก็เลยพากันกลับบ้านครับผม แบ่งกันแล้วครับ เหลือส่ำนี้ละ
แต่ว่ามาขายก็ขายดี ขายงานตัวได้อยู่ ของอยู่หน้าบ้าน
แต่ว่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับเนาะ คันว่าคันชื่นชอบก็ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามนำนะครับเด้อ ฝากซับสไครบ์ให้นำแน่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ